เปลี่ยนลำโพงที่ร้านคุณให้เป็น ระบบเสียงพูดยอดชำระเงินทอน ผู้ช่วยงานขายให้กับคุณ
สวัสดีครับ วันนี้แอดมินจะมาเปลี่ยนลำโพงนะครับ ที่เอาไว้เพียงแค่ฟังเพลงในร้านนะครับ เพื่อเพิ่มฟังก์ชันนะครับ หรือจะไม่ฟังเพลงก็ได้นะครับ ลูกค้ามีลำโพงนะครับ เพื่อให้คนแก่เขาทำงานได้ไม่ผิดพลาดหรือ ทุกเพศทุกวัยนะครับ ฟังก์ชันใหม่ก็คือเพิ่มเสียงนะครับ สามารถเปิดหรือปิดก็ได้นะครับ ให้แสดงเสียงตอนเงินทอนนะครับ โอเคแอดมินไปยกตัวอย่างให้เลยนะครับ เข้าเมนูด่วนครับ ตัวนี้ก็อย่างที่บอกครับสามารถตั้งค่าได้ต่างๆเลยนะครับ มีกี่หมวดมีกี่ประเภทครับ โอเคไปแอดมินขายไฟแช็กครับ ก็ไฟแช็กแปดบาทนะครับ พอเรากดที่จะชำระเงินนะครับ
ยอดชำระ แปด บาท
ลำโพงท่านก็จะเปลี่ยนเป็นเสียงของยอดชำระครับ ที่จะได้ไม่พลาดครับ แล้วก็อาจจะต้อง ไม่ต้องจ้องในหน้าจอคอมมากเกินไป ก็จะสามารถทำงานได้นะครับ กรณีนี้แอดมินจะรับเงินพอดีนะครับ กด Enter นะครับ
ไม่มีเงินทอน
ระบบก็จะบอกไม่มีเงินทอนเห็นไหมครับ จะช่วยให้เราทำงานได้ง่ายแล้ว แล้วก็ไวขึ้นครับ อีกครั้งนะครับ เมนูด่วนครับ แอดมินขายขนมขาไก่นะครับ สิบบาทนะครับ แอดมินรับชำระ
ยอดชำระ สิบ บาท
เห็นไหมครับ สิบบาทนะครับ แอดมินเงินทอนนะครับ รับเงินทอนหนึ่งร้อยนะครับ และแอดมินก็รับชำระเงิน
เงินทอน เก้า สิบ บาท
เห็นไหมครับ ง่ายมากช่วยให้ท่านขายไม่พลาด ทอนเงินไม่พลาด ตัวหนังสือใหญ่ชัดเจน แต่ก็ยังมีเสียงให้ช่วยให้อาจจะเป็นช่วยผู้สูงอายุนะครับ ในการใช้งานได้ ส่วนวันนี้ ไปแล้วครับ แอดมินจะทำรายการขายอีกหนึ่งครั้งนะครับ สองอย่างนะครับ สามสิบห้าบาทครับ
ยอดชำระ สามสิบห้า บาท
เห็นไหมครับ เปลี่ยนลำโพงของท่านให้ใช้ได้ประโยชน์มากขึ้นนะครับ รับเงินพอดีครับ
ไม่มีเงินทอน
หน้าจอใหญ่ชัดเจนปุ่มเดียว Enter ครับ
และยังมีเจ้าหน้าที่ทีมงานที่พร้อมบริการและดูแลคุณ BKRENT มั่นใจในบริการ ดูแลยาวนานอยู่คู่ธุรกิจคุณ